สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาเที่ยวตลาด กัลปพฤกษ์นะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ไปนะ เห็นเขาว่าช่วงนี้จะมี เหมือนลงทะเบียนนะฮะแล้วรับคูปองหนึ่งร้อยบาทนะ แต่เราไปดูกันว่าเป็นยังไงเฮ้ยช่วงนี้จัดเป็นต้นคริสต์มาสด้วย สวยนะเปิดไปเมื่อวันที่สิบสองเดือนสิบสองเนี่ยฮะปีหกแปดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินเป็นทีละซอยแล้วกันนะครับทั้งหมดเขามี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าซอย ห้าซอยแต่ตรงกลางนับนับเป็นซอยด้วยนะครับเพราะว่าเห็นบางคนเขามารีวิวมันมีสี่ซอยนะหนึ่งสองสามสี่ถูกแล้วแต่ตรงกลางขอนับอีกหนึ่งซอยแล้วกันนะครับเพราะเขามีร้านขายอยู่นะ เดี๋ยวนะมีร้านปลาทองป๊อป มีร้านผลไม้มีน้ำน้ำลำไยนะครับมีปลาท่องโกด้วย ริมคลองนะครับ อ๋อหมู อ๋อหมูทอด นี่น่าจะเหมือนสำหรับ กล้วยทอดไฮโซนะครับ โอเค ร้านผีเก้าเย็นตาโฟผมอยากกินต้มเลือดหมูแหละ ก็เลยเดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง ไก่ย่างอืม อันนี้เป็นเส้นอะไร โหร้านเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ร้านที่เขารีวิวใน TikTok อ่ะโอ้โห มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวนะครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับอ๋อบางร้านเขาก็ยังไม่เปิดก็อาจจะเปิดช่วงเย็นหรือเปล่า แต่ตลาดนี้เขาเปิดแต่เช้าเลยนะ ดูราคาอาหารแล้วก็ไม่ไม่แพงมาก ร้านเหมือนเอ่อขนมบ้าบิ่นอะไรสักอย่างที่มีไส้มะพร้าวอยากกินเหมือนกันนะนะ ข้าวโพด โอเคครับสั่งเอาเกาเหลาหมูทุกอย่างครับ เอาพิเศษนะครับแล้วก็เอาข้าว เอาข้าวนะครับ
เกาเหลาหมู
ครับ
เครื่องในไม่เอาเลย
เครื่องใน เครื่องในเอาแต่ไส้ได้ไหมครับ
ได้
ไส้อย่างเดียว
ได้อย่างเดียวเหรอตับเอาไหม
ผมงั้นเอาทุกอย่าง เหมือนเดิมเอาหมูหมูเยอะๆแล้วก็หมูสับ
เอาทุกอย่างเนาะ เครื่องจีเอาไหม
เอาครับเอาเอาพิเศษแล้วก็ข้าวจานหนึ่งนะครับ
เอาเอาทุกอย่างเลยนะ
ขออนุญาตถ่ายแม่ค้าหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้จานสวยอะเนี่ย เขาใช้จานดีโหหมูน่ากินมากเลยครับ หมูสับโอ้โห ร้านนี้นะครับเพื่อนๆเจกีนะ อยากกินต้มเลือดหมูก็ได้กินนะครับเนี่ย โอ้แม่ค้าแถมสาหร่ายให้ด้วย โอ้ขอบคุณครับโอ้น่ากิน ยกไปทั้งถาดได้นะครับโอเคขอบคุณครับ โอเค ล้างมือก่อนก็ดี โอเคอันนี้ผม ผมไม่ได้ปรุงนะครับแต่ เอ่อทำน้ำจิ้มมา ขอบคุณมากเดี๋ยว ชิมน้ำก่อน
เพื่อน
แม่ค้าแถมสาหร่ายให้ด้วย โอ้รสชาติ เออมีพริกไทยเหลือแล้วเนาะ กลมกล่อมเลย โอเคก็มีเครื่องอันนี้ผมสั่งทุกอย่างนะครับ หมูหมูน่ากินมาก มีเลือดนะมี ตับ
หัวใจ
เครื่องในหัวใจด้วยอืม ถ้าไม่รู้ว่าจะปรุงยังไงเพื่อนๆก็ทำเป็นน้ำจิ้มมานะครับ ที่ร้านเขามีน้ำอ่ามีถ้วยน้ำจิ้มให้นะ ก็ปรุงมามาจิ้มแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงเท่าไหร่ครับเจ็ดห้าอ๋อ เอาเอาที่หนึ่งอะครับ โอเคเรากินที่นี่แหละแต่ <laughs> ใส่กล่องให้ใส่กล่องให้สวยละ โอเคเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราต้องยกไปวางไว้ที่
จุดวาง
จุดคืนภาชนะด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวช่วยเขาเก็บ ขอบคุณครับ โอเค ถือไปเอาจะไปห้องน้ำใช่ไหมปะ ก็ที่นี่จะมีห้องน้ำด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูห้องน้ำก่อนนะครับ ฝั่งนี้กำลังจะมีเหมือนมีโครงการใหม่นะมีเซเว่นด้วยนะโอ้ถ้ามีเซเว่นก็สบายมีขนมแม่แล้วก็มีวัตสัน
เบลลินี่
มีร้านวัตสันด้วยเอาเบลลินี่ด้วยเหรอ ไอ้นี่อะไรอ่ะป้ายเหลืองๆนี่อะไร
เบลลินี่ ไข่หวานบ้านซูชิ
ไข่หวานบ้านซูชิ
วัตสัน
โอ้โห โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เข้าไปลึกเลยนะเนี่ย
อเมซอน
เพื่อนๆ โอ้โหโอ้โห ห้องน้ำเขาก็ใหญ่นะเพื่อนๆดูสิ เขาบอกว่าห้องน้ำที่นี่ติดแอร์ด้วยนะ อ๋อข้างหลังก็น่าจะเป็นโซนอาหารสดนะฮะอืม พวกหมูนะ
น็อก อ๋อเหรอ
อืมน่ากิน
น็อกเลย
ร้านไข่เจียว
เหรอ
นี่บัวลอยตัวแม่
อืม
นี่ร้านอะไร ทำร้านทำป้ายสวยเนาะ
เออเออเหมือนเขานั่งโต๊ะแล้ว
อย่าง เดี๋ยวเราไปเอาคูปองฟรีหนึ่งร้อยบาทกันนะครับ ข้าวคลุกกะปิหรอน่ากิน ยังยังไม่เริ่มเลย โอเคอันนี้เป็นซอย
โต๊ะกลาง
ซอยกลางแล้วกันนะครับ นี่ขายอะไร น้ำ
น้ำแข็งใส
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวน โอ้ก็ทำป้ายแบบดูน่ากินดีอะ ตรงนี้ตรงกลางเย็นมากเลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าลมแรงๆนะ <laughs> มานั่งตรงกลางดี <laughs> เหมือนกินริมทะเลเลยนะ
ถูกไหม
เฮ้ยตรงนี้เย็นนะเย็นเหมือนเป็นแอร์เลยเออใช่
เจตัง
นี่ปลาหมึกน้อย ราชาน้ำเต้าหู้นะครับโจ๊กหมูรุ่งเรือง เรืองยำยำนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ซอยกลางอยู่นะครับซอยใหญ่นะ แม่กัลยา ไข่เหมือนยำปลาดุกฟูนะครับ นะฮะ ก็ดูแบบเพลินๆนะครับ ร้านแต่ละร้านเขาทำป้ายสวยดีจังเลย โอเคผมรีวิวแล้วนะครับใน Google Map นะ ก็เดี๋ยวเรารอ
Google Map ฮะใช่เข้าที่ Google Map อันนี้พี่ใช่ไหมโอเค
ใช่ โอเคสวัสดีครับ
จะหยิบหนึ่งใบครับ จับหนึ่งใบครับผม
ได้หนึ่งร้อยนะ
หนึ่งใบครับ หยิบเลยจ้ะ
โอเค
โง่นี่ตามน้ำนี่เลย
โอเคครับอันนี้ก็ได้ฟรีมานะครับคูปองหนึ่งร้อยบาทก็แลกน้ำอันนี้สองแก้วร้อยสิบบาทนะก็เพิ่มสิบบาทนะครับ ไม่เห็นมีชื่อซอยบอก ก๋วยเตี๋ยวมังอร่อย ยำปลาดุกฟูเอ๊ะเหมือนจะมีสองร้านแล้วนะครับ จ้อปูก้ามทอง มีบาร์บีคิวด้วย หมูทอดหม้อทองนะครับ น้ำส้ม ราดหน้าอาม่า โหแต่ละร้านเขาแบบว่าประชันกันน่าดูเลยนะป้ายร้านเนี่ย เออยอมรับว่าป้ายร้านที่นี่สวยนะครับ มีกล้วยทอดพระรามห้านะครับ มงคลชัยหนึ่ง โอ้ร้านข้าวแกง อยู่ข้างหลัง อันนี้น่าเป็นซอยสุดท้ายแล้วนะครับ สีมรกต บะหมี่จับกัง ร้านนี้คนมุง เหมือนขนมโตเกียว โอเคผมมาสั่งอันนี้นะครับ โกโก้กล้วยหอมสมูทตี้นะสี่สิบห้าบาทเฮ้ยราคาร้านนี้ถือว่าถูกนะผมว่า ไม่สูงมากนะครับอะโวคาโดก็ ประมาณหกสิบห้าบาทนะ ครับขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ อันนี้แก้วนี้สี่สิบห้าบาทเองอะพี่เขาตกแต่งให้แบบโอ้โหสวยมีกล้วยอยู่ข้างบนนะ โอเค ก็ได้เคบับมาอันหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าร้านเคบับในนี้จะมีสองร้านเด้อ ก็พอดีเอ่อเดินมาตรงกลางนะครับ ซอยตรงกลางนะ จะมีอีกร้านหนึ่งนะ เออเขาจะมีกรุบๆอะไรไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน กรอบกรอบ
ต่อคิวทางนี้นะ ทางนู้นทางหน้าเคาน์เตอร์จะเป็น